เริ่มเลยนะ
เริ่มเลย
อ่ะสองหนุ่มค่ะ กับความน่ารักของแฟนๆเมื่อวานนี้เล่า moment ให้ฟังหน่อยโอ้โห
อ่ะ
ที่จอดรถงาน
fansign เมื่อวาน
fansign
อ๋อใช่
โอ้โห เธอกินพื้นที่แบบปิดไปหมดเลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเล่า moment ให้ฟังหน่อย
ก็ดีใจครับเป็นกิจกรรมที่ได้เจอแฟนคลับแบบเขาเรียกว่าไงนะซึ่งหน้าเลยอ่ะแบบระยะประชิดเลยครับใช่แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
ใกล้ชิดเนาะ อืม
ได้รับพลังบวกเยอะมากเลยครับก็จะมีแฟนคลับบอกว่าเอ้ยขอบคุณมากนะที่แบบโฟร์ทเป็นศิลปินแล้วก็เป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกขอบคุณเหมือนกัน
อืม
เขาเรียกอะไรถือโอกาสตรงนี้ขอบคุณแฟนคลับเหมือนกันที่support ผมอะไรเงี้ยแล้วก็เจมีไนน์ด้วยครับพวกเราสองคนรู้สึกว่าดีใจมากที่มีพวกคุณอยู่นะครับผมก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมพยายามแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมสร้างผลงานมาให้ทุกคนสนุกกันนะครับ
เจมีไนน์อะลูก
ครับผมก็ดีใจครับดีใจไม่ได้ไป งานอย่างนี้นานมากๆแล้วครับแล้วครั้งล่าสุดที่ไปผมเห็นหลังจากที่เสร็จงานมาอย่างเงี้ยครับเขาจะ มีเทรนใน Twitter อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วเขา เหมือนจะเอารูปตอน2ปีก่อน
อืม
ที่ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นน่ะมีแฟนคลับอยู่4-5แถวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออตอนนั้นยังนิดเดียวอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่
เป็นวันเกิดผมพอดีด้วยตอนนั้นจำได้
เออเป็นวันเกิดพอดีด้วยแล้วอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ พอได้กลับมาแล้วพอได้มาดูว่าแบบเออเราเติบโตขนาดไหนเรา แบบเรียกว่าอะไรมีคนที่ support เราเยอะขึ้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจถึงแม้ว่าจะมีแบบบางคนอะไปๆมาๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแบบ
มันรู้สึก appreciate
ตลอดอืมๆใช่
การเติบโต
รู้สึกเติบโตขึ้น ในสายอาชีพอะ
นี่แต่ความฮอตของเราก็ยังถูกพูดถึงใน
ครับ
part ที่ไป fashion week มาบอกพวกเธอเป็นระดับ 20 ตัว top ที่แบบ โอ้โห
เอาเยอะ
ระดับโลกนะจ๊ะเธอจ๋
รู้สึกตัวท็อป
ผมชอบคำถามพี่จริงเลย
า
มีอิทธิพลด้านแฟชั่น
สุดยอด ชอบคำถามพี่
คำถาม เต็งมาแล้วลูกเต็งมาแล้วอ่ะ
เออเป็นไง รู้สึกยังไงบ้างที่
อะไรครับ
เออเป็นไงครับ
แบบเราถูกแบบหมายถึงว่า influ หลายๆท่านยกให้เราเป็นหนึ่งใน20คน
อ่า
ในระดับโลกเลย
ที่จริงดีใจมากเลยครับแล้วก็เป็นแค่แบบ เด็ก เด็กไทยคนไหนก็ไม่รู้ที่แบบ
มีใครคนไหนก็ไม่รู้
อยู่ดีๆแบบมีชื่อเสียงมีผลงานแล้วมีคนติดตามอะไรเงี้ยแล้วพอได้ไปงานแบบใหญ่ๆแบรนด์แบบดังๆต่างประเทศแล้ว สามารถแบบเป็นที่เขาเรียกนะเป็นที่รู้จักและเป็น
อืม
สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยหรือว่าทำให้แบรนด์เนี่ยมีคนพูดถึงมากก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็นั่นแหละ
ถูกพูดถึง
ทำงาน ไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ตามก็เต็มที่ครับก็พยายามทำให้แบรนด์นั้น พึงพอใจมากที่สุดแล้วก็เราก็ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังๆ
อืมพบเออเจมีไนน์ลูก
ครับผมอันนี้คือ
ความรู้สึกความรู้สึกที่แบบเป็น
ที่เราติดอันดับ top
อ๋ออันนี้ของที่ไป
ติดอันดับ
20
อเมริกาป่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ทอมมี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อเออดีใจมากๆครับดีใจมากๆเป็น โอกาสที่ได้ไป fashion week แบบที่อเมริกาครั้งแรกครับแล้วก็ได้เจอพี่ๆศิลปินมากมายที่ไปที่นั่นครับแล้วก็ดีใจมากๆที่เขาเห็นว่า character ของเราหรือว่าความเป็นตัวเราเหมาะกับแบรนด์ของเขาที่เขาจะให้ใส่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้ถูก เลือกหรือว่าได้ถูกเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ถูก เป็นเป็นตัวแทนของไทยที่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเหมือนกันที่ได้ไป
ตัวแทน
represent ความเป็นไทยที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ให้เขาได้รู้จักไทยแลนด์มากขึ้น
นี่แฟชั่นสำหรับเราเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
แฟชั่นเหรอครับ
เออมันขนาดไหนมัน เลิศแค่ไหนคะ
อะไรครับเลือกแค่ไหนคือ
เออ แฟชั่นของเราไงเราชอบแนวแบบไหนเออ
ของเรา
ก็คือแต่งได้หมดครับผมเป็นคนแบบว่า
เป็นคนเท่อะเนาะ
blend in ใช่ blend หล่อ
ก็หล่อเนาะ
ลุคไหนก็เอาอยู่
ก็ได้ เซ็กซี่ก็ได้น่ารักก็ได้ก็เหมาะสำหรับทุกแบรนด์เลยนะครับผมก็ตอนนี้หัวใจยังว่างอยู่ครับ
เออเออ หัวใจยังว่างคือไอ้เกี่ยวอะไรกับแฟชั่นอ่ะ
รอแบรนด์ ไม่รอแบรนด์อื่นมาเติมเต็มอยู่ไง
อ๋อ อ๋อหัวใจอ๋อโอเคครับผม
ใช่ใช่
อ่ะโอเคเจมส์ล่าสุดไปฝรั่งเศส
จะปรึกษาอะไรกันนะ อะไรนะครับ
เดี๋ยวกันอยู่ไปฝรั่งเศสได้สัมภาษณ์
ปรึกษาอะไรปรึกษาอะไร
ผมเหรอแฟชั่นเหรอ
ด้วยเออไม่ที่สัมภาษณ์คุณเคนโดอ่ะ
อ๋อที่เราสัมภาษณ์เคนโดใช่ไหมอุ้ย
เป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากๆครับเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ เรียกว่าอะไรเป็นเกียรติเป็นศรีของวงตระกูลผมมากเลยครับ
เดี๋ยวสิ
ใช่เป็นคนไทยคนแรกอะ
แรก
<laughs> เออดีใจมากๆแล้วก็ ตอนนั้นเกรงมากๆเพราะว่าตื่นเต้น ไม่รู้ว่าเขาจะแบบfriendly ไหมหรือว่าอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยเขาเป็นถึงแบบ The Kendall Jenner you know แล้วก็ดีใจครับเพราะว่าพี่เขาน่ารักมากแล้วก็ เขาก็พยายามทำให้เราไม่ตื่นเต้นแต่ยังไงเราก็ตื่นเต้นอยู่ดีครับ <laughs> ก็ดีใจครับที่ได้เป็น ตัวเลือกของ L'Oreal ที่ได้ไปครับ
แต่เขาบอกว่าเราดูแบบเจนสนามมากเลยนะ
เออ
จีนถามว่า
ดูแบบไม่ตื่นเต้นเก็
วางตัวไงวางตัว
คล่องแคล่ว
บไว้ได้
นู่นนี่นั่น
ผมเห็นเขานั่งไขว่ห้างอะไรอย่างเงี้ยชิวๆผมก็
อ่า
อ๋อโอเคงั้นเอาบ้างดีกว่า เดี๋ยวจะดูเก่งไป
เออ
ใช่ใช่แต่ก็
เก่งเก่งเก่ง
น้อยอ่ะผมไม่ค่อยได้ไปสัมภาษณ์ใครอ่ะแล้ว ก็สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งก็เนี่ยมีเซอร์พอลสมิธอย่างเงี้ยคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ เนี่ยเคนโดเจนเนอร์อีกคนนึงว่ามีแต่ภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษาไทยไม่มาเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ดีใจครับดีใจที่ได้ทำอะไรแบบนี้ครับใหม่ๆดีครับ
อ่ะเธอว่าค่ะล่าสุดก็ไปคอนเสิร์ตที่เกาหลี
อ๋อใช่ครับไปเกาหลีมาครับก็สนุกดีครับ
<laughs> จบแล้วเหรอ
นิดนึง
จบแล้วเหรอเล่าขออีกหน่อยนึงได้ไหมอ่ะ
เล่าเพิ่มอีกนิดนึง
อ่าเล่าเหรอ
ขออีกหน่อยนึง
เธอร้องเพลงภาษาเกาหลีด้วยอ่า
ใช่ใช่ครับร้องเพลงเป็นของพี่บวินอะไรเงี้ยเพราะมันมีเนื้อภาษาต่างประเทศอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าไปเกาหลีแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ่า อยากร้อง
เออภาษาเกาหลีดีกว่า
งั้นเดี๋ยววันนี้โฟร์ทจะร้องให้ฟัง
ร้องเพลงภาษาไทย
ไทยก่อน ยากไหมยากไหมด้วยคำของเขาที่จะต้องออกเสียงต่างๆนานา
ก็ยากยากครับก็ให้เพื่อนช่วยอะไรเงี้ยเพื่อนที่สามารถแบบพูดภาษาเกาหลีได้อะไรเงี้ยช่วยแต่ว่าก็นั่นแหละก็งูงูปลาปลาครับเพราะว่าก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาเตรียมเพราะว่ากลับจากกัมพูชามาเออ
เห็นกว่าจะขึ้นคือซ้อมตลอดเวลาแบบว่าเหมือนคุยอยู่คนเดียวตลอดเวลาสนามบิน
ซ้อมตลอด
คุยอยู่คนเดียว
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เราไม่ได้เอาหูฟัง
อันนั้นเขาซ้อมหรือเขาคุยกับตัวเอง
นึกว่าแบบเออท่องอะไรเออ
คือตลกมากเลยผมไม่ได้ผมไม่ได้หูฟังไปไงผมไม่มีหูฟังไงแล้วโทรศัพท์ผมอ่ะก็แตกแล้วถ้าจะเห็นนะโทรศัพท์ผมก็แตกแล้วผมก็ฟังอย่างเงี้ยปุ๊บฟังไปฟังมาร้องเพลงปุ๊บโทรศัพท์หล่นแล้วหล่นอีกอะไรเงี้ยเออก็ตลกดีอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ เออ อ่า เออ
ก็ตลก
ก็ซ้อม
สงสารสงสารโทรศัพท์
ก็ซ้อมก็ซ้อมก็ซ้อมไปเรื่อยๆครับใช่
เออ
เออเป็นไงผลออกมาพึงพอใจไหมแฟนๆแบบโอ้
ก็ไม่รู้ว่าคุณพอใจไหม
ไม่รู้ว่าพอใจ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องถามแฟนคลับว่าเออชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
อืม แต่เราก็เตรียมบินไปอีกหลายๆที่ใช่ไหมคะเห็นว่ามีแฟนมีต
เดี๋ยวล่าสุดจะไปเวียดนามครับ
ด้วย อ่าเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ใช่เวียดนามวันที่18ตุลาวันเกิดผมพอดีครับ
ว้าว
ก็อาจจะไปฉลองที่นู่นเลยครับ
อืม
ใช่
ใช่ใช่อันนั้นเป็น Run the World Concert ครับ
เตรียมความ ครับ
ใช่ก็ที่ไทยเราจัดไปแล้วใช่ไหมก็จะเป็นแบบเรียกว่าอะไรทัวร์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไปหลายๆประเทศครับก็น่าจะได้เจอกันนะสำหรับใครที่อยู่
สเกลใหญ่ขึ้น
ต่างประเทศนะครับผม อาจจะได้ไปเจอนะจ๊ะ
เออ
มันจะมีความพิเศษอะไรขึ้นมาจากคอนเสิร์ตที่เราเคยแสดงไหม
จะแตกต่างจากที่ไทยไหม
แตกต่างจากที่ไทยไหมเหรอก็
เผื่อแฟนคลับไทย
เราก็จะพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น
อ่า
โอเคเลย
งั้นไม่ได้ไปละ
โอเคเลย
ฟังไม่ออก
โอเคเลย
ฟังไม่ออก
<laughs> แล้วก็จะมีโชว์ที่อาจจะได้
ปรับเปลี่ยนเนาะ
แบบมีปรับเปลี่ยนนิดนึงแล้วก็จะมีโชว์ที่อยู่ในไทยแล้วเป็นแบบเรียกว่าอะไรอยากโชว์อีกที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
โค้ชจะไปโหน
พี่โฟนยังมีงู
ไป
เชือกอะไรที่
จงอางอีกเปล่า
โหนเชือกที่นู่น
นู่นไหม
ยังมีงู
นะ
คะ
จงอางอีกไหม
ยังต้องมีอยู่ไหมงูจงอาง
เออ
เป็นงูจงงูต่างประเทศ
ผมต้องไม่ไหวเอานะ ผมต้องไม่ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าทำได้อะผมจะทำเลยนะ
เออ
ถ้าสมมติว่าสถานที่มันพอหรือว่า
เออ เออ
อุปกรณ์มันพร้อมอะผมจะทำให้ดูเลยนะ
เออ
ทำได้แต่ว่าต้องรอดูก่อนว่า
โฟร์โฟร์เดอะทาซาน
เออสถาน
นี่ไงเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเป็นชักเกยอร์กับเจ
สถาน
เออเจมีไนน์
มีไนน์แทนมันจะได้ไม่ต้องไปโหนอันตราย
ชักกะเยอะ
ชักเก
ได้
นี่คอนเสิร์ตหรือว่าอะไรงานกีฬาสี
ยอร์
ได้ได้ได้
เออเออ
เออ
ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืมแล้วเพลงเวียดนามจะมีบ้างไหมเพลงเกาหลีก็มีแล้วเพลงเวียดนามสักหน่อยไหมลูก
เวียดนามบอก โอ้ อ่าก็ดูก่อนครับว่าร้องไทย
หรือคราวนี้ให้เจมร้องไหม
ฮะ
เออคุณไหมคุณร้องไหม
ได้ เขาอยาก
อ๋อ
เออ
เวียดนามเต้นเออ
เออ ไม่ได้ง่ายๆเนาะ
เฮ้ยแต่อีกหนึ่งเรื่องในโซเชียลมีคนแซวเจมีไนน์ว่าแบบไปแซวพี่เก่งเขาบอกว่าน่ารัก
เออ พี่เก่งนะ อ๋อพี่
อ๋อ
ใช่ปะวะใช่เออใช่
เก่งฮาริสเหรอครับ อ๋อใช่เขาเห็นเขาโพสต์รูปใหม่ไงก็แบบหล่อลิฟต์เอาไม่ลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออน่ารักใช่ไหมเออ เออ แล้วมีชวนจะ
แต่ปรากฏเขาอยู่ชั้นหนึ่ง <laughs> ก็เอาไม่ลงก็แหละ
เออ
เออ
จริงๆมีชวนเขาจะชวนเขาร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวน่าจะได้ร้องเพลงอะไรนิดนึง
เออ ชวนเหรอ
ดูมีพิรุธใส่ไง อ่ะสุดท้ายแล้วฝากผลงานหน่อยค่ะให้แฟนได้ติดตามหน่อยเพลงด้วยเพลงจะทั้งคู่เกือบจะ4 ล้านแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่ารวมกันใช่ไหมเสีย
<laughs>
คนละ4 ล้านคนละ4 ล้านอ่ะ
โอ้จริงเหรอครับ
ใกล้จะ4 ล้านแล้วทั้งคู่เลย
จริงเหรอ
ใช่ฉันเช็คมาเธอ
พูดจริงปะเนี่ย
แล้วเขาจะโกหกเธอทำไมล่ะ
อ๋อจริงเหรอครับ
เออ
ก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณที่support กันนะครับผมก็
อืม
ตั้งใจผลิตผลงานเพลงมาให้ทุกคนฟังครับ แล้วก็มีคนฟังก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือว่าเป็นดารา
อ่า
เออ
มากหน้าหลายตานะครับที่
ท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์
เออ คือก็
หาหลุดเส้นหลุดเส้น
ที่เขาร่ว
เส้น
หลุดเส้นละ
มเพลงเขาเรียกอะไรเขาร่ว
เออ challenge challenge
ม challenge
challenge อ่ะ ฮะ
challenge challenge
เพลงง้อนะครับก็มีพี่ๆไอดอลมีพี่
เออ
เออ
ศิลปินนะครับเต็มหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่support ซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ support พี่เหมือนกันนะครับ ผมดูทุกคนเลยนะครับ
ทำมือ
ผมรักพี่ทุกคนนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมใช่
อ่ะ
มีคำถามหนึ่ง
คำถามนะครับ
เอาเราไม่ถามเอาวันเกิด
คำถาม
วันเกิดครับ
เออวันเกิด
วันเกิด
เอาวันเกิดผมนะครับ
ใช
เอออ่ยากได้อะไรลองบอกลองแกล้งๆบอกดู
อืม
บอกคนข้าง
อะไรครับ
คนข้างๆมีอะไร
ใครนะ
ผมจริงผมไม่ได้อยากได้อะไรเลยครับรู้สึกว่ามันพอแล้วแหละแต่ว่า
เออ
มันพอแล้วแหละ
โอ้ยมักน้อยมากมันบอกแล้วล่ะเออ
รวยจัง
รวยแล้วรวยแล้ว
เออ
อยากได้บ้านสักหลังหนึ่งเลย
เอาบ้านกูไปเลยไป
เอาไปเลยมา
ไม่ได้อยากได้อะไรครับ ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วแล้วก็มีความสุขแล้วครับก็
ครับผม
อยากได้อะไรเหรอ อยากให้ อยากไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษเลยครับรู้สึกว่ามันพอแล้ว
ค่ะ อืมอย่างรอบที่แล้วเราให้กอดเจมีไนน์รอบนี้เรา
โอ๊ยพอแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
พอแล้วเพราะทุกวันนี้แฟนคลับยังทวงอยู่เลยที่วันเกิดเจมีไนน์บอกว่า
เพราะ
ใช่ไหม
หอมครบหรือยังหอมเหลืออีกกี่ทีอะไรเงี้ย
เออ เออ
หมดออกแล้ว
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเจมีไนน์มันเอียนไง
เออ
เออเอียนเหรอคะเจมีไนน์
อะไรนะฮะ
เมื่อกี้กลับมาเรื่องเพลง
ไม่เดี๋ยวมันจะแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมันจะ
บ่อยเกินใช่ไหม
บ่อยเกินเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เป็น secret
เออใช่เดี๋ยวแบบแฟนคลับเบื่อไง
เดี๋ยวน้องจะโมโหเอาเดี๋ยวน้องจะโมโห
โมโห
อ่ะเมื่อกี้เรายังไม่ได้ให้
อย่ามาจับหนูนะ ยังจัง
เอา
พี่เจมพูดถึงเพลงของพี่เจม
สุดท้ายพี่เจยังไม่พูดถึงเพลงเลยเออฝากเพลงหน่อยค่ะ
ครับครับ ครับก็เหนื่อยหน่อยนะครับสวัสดีมีครับก็ ไปฟังกันได้นะครับผมก็นั่นแหละเหมือนของโฟร์ทเลยก็เห็นคนที่เต้นกันตามโซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เต้นกันนะครับแล้วก็มีเพลงใหม่ๆกำลังจะออกมาอยู่ครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่า จะเป็นเพลงแนวไหนนะครับทั้งคู่เลยครับทั้งคู่เลยแล้วก็
อ่าโอเคค่ะ
อ่า
เอาละ
<laughs> เอาละ
อ่ะ insert ค่ะ insert
พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้ปล่อยเลย
เจมโฟร์ท